ต่อเมื่อไรมองเห็นความจริงว่าไอ้จาก วัฏสงสารไปสู่นิพพานเนี่ยมันเป็นได้แต่เพียงเพื่อนกัน ไม่สามารถจะอุ้มอุ้มไปหรือว่าจูงไปหรือว่าลากไป ถึงพระพุทธเจ้าเองท่านก็ตรัสว่าไอ้เดินนี่เธอต้องเดินเองตถาคตเป็นแต่ผู้ชี้ทาง ทีนี้ที่เมื่อกี้ที่พูดว่าฟลุกนี่เผอิญมันได้กัลยาณมิตรที่ดี รู้สิ่งแวดล้อมที่ดี ถ้าอาศัยกัลยาณมิตร ก็เรียกว่าสสังขาริก และความดลบันดาลชักจูงของผู้อื่นนี่ ที่ถ้ามันเป็นไปได้เองมันเป็นอสังขาริก อย่างพระปัจเจกพุทธะ ตรัสรู้เป็นเจกพุทธะขึ้นมานี่ก็ไม่ได้ไม่ใช่ด้วยการ สั่งสอนจูงของผู้อื่นเป็นด้วยความประจวบเหมาะหรือความแก่รอบ ของวัฏสงสารมีความประจวบเหมาะ ก็รู้ขึ้นมาได้เอง นั่นเราจะต้อง มองให้เห็นว่า ถ้ามีสิ่งแวดล้อม เผอิญฟลุกถูกต้องตามกฎเกณฑ์อันนี้คนเป็นพระพุทธเจ้า คือเป็นพระอรหันต์ได้ เป็นพระอรหันต์ก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างปัจเจกพุทธะก็ได้ แต่ไม่มากถึงจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีนี้ตัวกูธรรมดาสามัญปีศาจหางไม้ไฟนี่ ลุกแต่เพียงเออแต่เพียงอยากจะเป็นพระอรหันต์ก็ดีแล้ว เป็นได้ก็ดีแล้ว นั้นถ้าอย่างไรแล้วก็เตรียมให้พร้อม ที่จะฟลุกที่จะมีความประจวบเหมาะของสิ่งแวดล้อม และจิตจะเปลี่ยนไปได้ ถึงที่สุด เลย ได้เหมือนกัน ท่านไอ้ฟลุกอย่างนี้ท่านเรียกว่าฟลุกทางวิญญาณ เป็น spiritual flux ก็ได้ คุณลองสังเกตดูที่ มันก็มีได้มากมีโอกาสมากมีหวังมากนะ เพราะอนิจจังมันต้องเปลี่ยนเรื่อย ถ้าเปลี่ยนเรื่อยมันก็ต้องไม่มีทางไหนจะไปดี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 ขึ้นไป ถึงดีดีหนักเข้ามันก็เอื้อม มันก็ออกไปนอกวงของวัฏสงสาร ด้วย ความ ประจวบเหมาะ ถึงแม้ปฏิบัติธรรมะกันเป็นวรรคเป็นเวรก็มาจนกว่ามันจะประจวบเหมาะ ทีนี้มันประจวบเหมาะได้เอง ง่ายๆเร็วๆมันก็ประจวบเหมาะ นี่เขาจึงมีว่าบางคนปฏิบัติลำบากรู้ได้ ช้าบางคนปฏิบัติลำบากแต่รู้ได้เร็ว บางคนปฏิบัติสะดวกเล่นๆไปงั้นแต่ก็ยังรู้ได้ช้าบางคนปฏิบัติเล่นๆไปอย่างนั้นแต่ก็รู้ได้เร็ว นี่มันแสดงถึงความไม่เหมือนกัน แห่งอุปนิสัยจิตใจของคนคนหนึ่งหนึ่ง นี่ตัวกู้มีหลายแบบ และปัจจริตอันไหนมันมีมาก พยายามแก้ไขจริตอันนั้น นี่เรียกว่า มันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนและมันเปลี่ยนไปในทางดี จนกระทั่งว่า ตัวกู้อยากไปนิพพาน เมื่อก่อนนี่ตัวกูมันอยากจะนอนอยู่ใน โคลนโคลนในตมในน้องที่สกปรก เดี๋ยวนี้มันอยากจะขึ้นมันอยากจะไปนิพพานเขาบ้างแล้ว มันเปลี่ยนไปมากอย่างนี้ ที่เรา ดู ไอ้ทรัพย์สมบัติที่ตัวกูมันอุตส่าห์หอบหิ้วมานั่นนะมันจะเปลี่ยนได้อย่างไร ราคะจริต คือราคะนี่ หมายถึงรักถึงกำถึงยึดถือยึด แทนที่จะเป็นใน กามราคะ ภวราคะอะไรทำนองนั้นมันเปลี่ยนเป็น ธรรมราคะ ธรรมนันทิ ธรรมราคะราคะในธรรมธรรมนันทิเพลิดเพลินยินดีในธรรม คำเหล่านี้เป็นพระพุทธภาษิตด้วยเหมือนกัน ไอ้ราคะที่เราเคยเกลียดนักเดี๋ยวนี้กลายเป็นธรรมราคะ รักพระนิพพาน เหมือนกับแฟนรักแฟนหรือยิ่งกว่านั้น รูปปร ปรปรัชญาปารมิตากับพระพุทธเจ้านี่ทำเป็นรูปลามกอนาจารที่สุดเลย พุทธศาสนาตันตริก เขาจะเปรียบเทียบปรัชญาปารมิตากับพระพุทธเจ้าเป็นของที่ไม่แยกกัน ไม่ทำเป็นคู่นะร่วมนั่นกันเลย อย่างนี้ก็มี ธรรมนันทิ นันทิก็เป็นชื่อของกิเลส นันทิความเพลินนันทิคือตัณหา ก่อนนี้เป็นเรื่องกิเลสเดี๋ยวนี้กลายเป็นธรรมนันทิ มีนันทิในธรรมะคือในนิพพาน ราคะจริต วิวัฒนาการเปลี่ยนไปเป็นธรรมราคะธรรมนันทิ มันก็ กิเลสกลายเป็นโพธิ นั่นเอง นี่โทสะ รูปของโทสะไม่มีทางจะกลายเป็นอื่นได้นอกจากเป็นนิพพิทา นิพพิทาแปลว่าความเบื่อหน่าย เมื่อเราถูกบังคับให้กินน้ำพริก ทุกวันกินข้าวกับน้ำพริกทุกวันวันหนึ่งก็จะฟาดถ้วยน้ำพริกแตกกระจาย เพราะความเบื่อหน่าย ถ้ามันโกรธขึ้นมา แต่ว่าเดี๋ยวนี้ โทสะนี่ กลายเป็นนิพพิทาคือความเบื่อหน่าย ต่อสิ่งที่ มันเคยชอบ ที่มันเคยรักเคยชอบ นิพพิทานี่ถ้าพูดผิดๆแล้วก็เป็นโทสะ เมื่อเราเบื่ออะไรเบื่อ แม้แต่เบื่อคู่ครองนี่มันก็เป็นโทสะ เบื่อของรักของชอบของเคยอร่อยอร่อยนี่มันก็เป็นโทสะ แต่นิพพิทาทางวิญญาณที่สูงขึ้นไปมันคือเบื่อโลก อย่าเข้าใจว่านิพพิทานี่เป็นความหลุดพ้นนะนิพพิทาคือกำลังเดือดร้อนที่สุดเลย พอนิพพิทาเกิดขึ้นและกระสับกระส่ายร่าร้อนที่สุดมันไม่รู้จะอยู่ที่ไหนไม่รู้จะอยู่อย่างไร ทุกอย่างแวดล้อมเนี่ยมันน่าเบื่อไปหมดเหมือนกับว่า ถูกเอาซากศพมาแขวนที่คอนี่ เราถูกเอาเอาซากศพมาแขวนที่คอนี่จะทำยังไง มันก็เลยไม่รู้จะอยู่ที่ตรงไหน เป็นความเบื่อหน่ายอย่างขนาดนี้ นั้นนิพพิทานั้นยังไม่ใช่มรรคผล นิพพานยังไม่ใช่สันติ ยังกำลังต่อสู้ เป็นยอดสุดของคอนฟลิกต์ นั้นโทสะนี่กลายเป็นนิพพิทาได้ หรือไปรอยรอยเดียวกันได้ ไปสำเภาเดียวกันเป็นเกลอกัน ในที่สุดไอ้โทสะจริตก็เปลี่ยนเป็นนิพพิทา คือความอึดอัดต่อสิ่ง แวดล้อม ซึ่งล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นั้นต้องก้าวต่อไปอีกทีหนึ่ง ไปจนถึงวิราคะ ก้าวไปจนถึง วิสุทธิบริสุทธิ์จนถึงมรรคผลนิพพาน นิพพิทาเป็นเงื่อนต้น เป็นจุดตั้งต้น ที่จะ เลี้ยว หรือเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะเลี้ยวจากไอ้โลกบ้าๆนี่ไปสู่ไอ้โลกหรือเหนือโลก เรียกว่าโลกุตระหรือโลกอุดรนั่นมัน มันตรงกันข้ามเลย ไอ้หัวเลี้ยวมันอยู่ตรงที่นิพพิทา ถ้าเราโกรธหรือเกลียดไอ้โลกนี้ขึ้นมาเมื่อไรมันก็จะเลี้ยวไปสู่ไอ้โลกุตระได้ นั้นโทสะก็กลายเป็นนิพพิทาได้ นี่โทสะจริตของใครมีมากๆก็ ยุมันให้ดีๆวันหนึ่งมันก็จะกลายเป็นนิพพิทาได้ แต่ถ้ายุผิดๆแล้วมันก็หัวชนฝาเรื่อยไป มันก็ไม่สนุก